ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาทำสบู่เนาะ เพราะว่าเดือนหน้าขวัญจะมี งานออก อีเวนต์เนาะ เป็นงาน flower show นะคะ เพราะว่าขวัญได้ทำสบู่ขายด้วยเนาะ แล้วก็งานนั้นขวัญก็จะเอาพวกสบู่ ดอกไม้แกะสลักไปขาย แล้วก็ อาจจะมีงานปั้นดินที่เป็นปั้นดอกไม้ของขวัญบางส่วนไปขายด้วย แล้วโดยหลักๆเลยขวัญทำสบู่ขายมาตลอดเนาะ ถ้าใครได้ ดูวิดีโอเก่าๆของขวัญอีกช่องหนึ่งที่ชื่อว่าขวัญ Carving Art นะ ขวัญจะ ทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำสบู่ขายไว้ในนั้น น่าจะหลายวิดีโออยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้ขวัญก็จะมาทำวิดีโอให้กันดูคร่าวๆว่าวิธีการทำ ต้องทำยังไงบ้างนะ อาจจะไม่ละเอียดเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูวิธีการทำสบู่ที่ละเอียด ก็เข้าไปดูอีกช่องหนึ่งของขวัญนะคะ ที่ชื่อว่าขวัญ Carving Art นะคะ สำหรับวันนี้เนาะสบู่ที่ขวัญจะทำก็จะเป็นสบู่ลาเวนเดอร์นะคะ เพราะว่าสบู่ลาเวนเดอร์ของขวัญขายดีมาก ทุกคนจะชอบใช้สบู่ลาเวนเดอร์ เยอะกว่าตัวอื่นเนาะ ก็ขวัญทำอยู่ที่ ที่ทำออกไปเนาะจะมีอยู่กี่ตัวเนี่ย ก็จะมีสบู่ green tea เนาะ แล้วก็สบู่กลิ่นกุหลาบ กลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วก็ดอกแคโมเมล สบู่กลิ่นลาเวนเดอร์จะขายดีที่สุด เพราะว่าขวัญใช้ดอกลาเวนเดอร์แห้งจากสวน เอามาผสมในสบู่ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขวัญอยากจะให้ ทุกคนมั่นใจนะคะ ที่ใครมาเป็นลูกค้าแล้วก็ซื้อสบู่ขวัญไปใช้นะคะ ก็คือขวัญไปเรียนทำสบู่มาโดยตรงเลยนะคะ เมื่อ น่าจะ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วล่ะ ขวัญก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ขวัญก็ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเข้าคลาส เสร็จแล้วก็ ขวัญก็มาทำขาย แล้วก็ถ้าที่นี่ถ้าทำสบู่ขายมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำ ขายได้เลยเนาะ ขวัญก็จะมี insurance สำหรับ ทำสบู่ขายด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องซื้อ insurance ไว้ และ ขวัญก็ได้ จดทะเบียนเสียภาษีจดทะเบียนหมายถึงเอ่อเป็นชื่อเป็นชื่อ business ของเรานะคะในนามของขวัญ Carving Art เรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้ก็จำเป็นขวัญก็จดทะเบียนเอ่อเป็นจดทะเบียนเสียภาษี business เรียบร้อย แล้วก็ส่วนสบู่ที่ทำขวัญก็มี insurance อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เพื่อความมั่นใจทั้งลูกค้าและตัวเราเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวต้องรอบ๊อบมาช่วยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้บ๊อบจะช่วยด้วย <laughs> We have to move Titi to downstairs. You cannot stay up here, okay? <laughs> Alright, where's Maya? Look at that! Look at that! Another Maya. <laughs> Another girl. Go down, go down, go down. สิ่งอันแรกเลยขวัญที่ขวัญจะเตรียมก็คือ อันนี้มันก็จะเป็น เป็นโมสบู่เนาะ ก็คือเวลาเราทำสบู่เสร็จ เวลาเรากวนสบู่อะไรเสร็จก็จะมาเทลงลงในนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณขวัญจะทิ้งไว้ประมาณเกือบสองวัน เพราะว่าสบู่ที่ขวัญทำอ่ะมันจะเป็นสูตรวีแกนนะคะ ก็คือน้ำมันทุกตัวที่ขวัญเอาทำสบู่มันจะเป็นน้ำมันจากพืชทั้งหมดเลยนะคะ Oh wow, I have to preparing the color and um fragrance. ตอนนี้เราก็เป็นขั้นตอนการเตรียมของก่อนเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ของการ เตรียมน้ำมันนะทุกคนนะ เพราะว่าบ๊อบก็จะเตรียมน้ำมันตามส่วนผสม เททุกอย่างลงไปในหม้อนี้รวมกันนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะใช้ ที่บ้านเราเรียกว่าโซดาไฟ หรือว่าไลน์นะคะ ที่ผสมแล้วเอามาลงในน้ำมันนี้แล้วเราก็จะใช้เครื่องปั่นเนาะ ปั่นปั่นให้มันเข้ากันเนาะ แล้วขวัญก็จะมาทำ ใส่กลิ่นใส่สีของสบู่ลงไปนะคะ What oil this one?
Rice bran oil, one cup.
Okay. ตอนนี้ขวัญก็ ได้แม่พิมพ์ของสบู่แล้วนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะ ขวัญก็จะเอา เอ่อกระดาษ รองลงไปอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่ขวัญเทสบู่ลงไปเนาะ แล้วเวลาสบู่มันแห้งเนี่ย มันก็จะดึงออกได้ง่ายนะคะ ดึงออกจากตัวแม่พิมพ์ได้ง่ายค่ะ นี่ขวัญทำเป็นเอ่อ เป็นแม่พิมพ์ใหญ่เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นขวัญก็จะมาตัด เป็นก้อนอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ลาเวนเดอร์แห้งนะคะ จากสวนขวัญเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวขวัญก็จะมา แกะออก ขวัญจะเอาโรยตรงหน้าสบู่นะ ให้สบู่มันหอมขึ้นนะคะ ส่วน น้ำมันหอมของลาเวนเดอร์ขวัญก็จะใช้ตัวนี้นะคะทุกคน นี่ขวัญออเดอร์มาจาก Nature Garden นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอมของลาเวนเดอร์อีกตัวหนึ่งที่ขวัญผสมเข้าไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่าดอก ดอกลาเวนเดอร์แห้งในเวลาขวัญ บี้ออกมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วขวัญก็จะใช้โรยตรงหน้าสบู่ขวัญนะคะ ขวัญก็จะผสมสีก่อนเนาะ สีที่ใช้ก็จะ เป็นสีลาเวนเดอร์นะทุกคนนะ ขวัญก็จะเอาสี ผสมกับเอ่อ เดี๋ยวขอเปิดแมสก่อน ขวัญก็จะเอาสีเอ่อสีลาเวนเดอร์เนี่ย มันก็จะเป็นสีม่วงเนาะ นี่นะคะ เป็นเอ่ออันนี้ก็จะทำจากไมก้านะคะ จะทำจากหินธรรมชาตินะคะ สีมันจะเป็นผงจากหินสีธรรมชาติเนาะ แล้วขวัญก็จะเอามาผสมกับ กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นดอกไม้ลาเวนเดอร์ เป็นน้ำมันหอมลาเวนเดอร์ค่ะ โอเค Bob the color is ready. ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มผสมโซดาไฟเข้ากับน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะคะ และเราก็จะคนให้มันเข้ากันจน มันกลายเป็นน้ำสีใสๆและได้อุณหภูมิที่เราต้องการค่ะ Did you turn the on the heat on?
Yeah.
So this one we need ninety-five.
Yeah.
ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ใช้มือคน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 นะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ และหลังจากที่เราคนไปได้สักพัก เราก็จะใช้เครื่องปั่น ปั่นสลับไปด้วยค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าสีน้ำมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นขึ้นนะคะ และต่อจากนั้นก็จะเอาสีที่เตรียมไว้มาผสมค่ะ Alright. And then you can stir it. ตอนนี้สียังเป็นสีที่ไม่น่าพอใจเท่าไหร่เนาะ ขวัญก็จะเพิ่มสีเข้าไปอีกนิดนึง สียังไม่ค่อยสวย
Okay, now you have to work fast.
Yeah, because I'm gonna add uh, fragrance on it. And then you just do just choo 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 choo. สีของสบู่เริ่มสวยแล้วจ้า และตอนนี้สบู่ก็พร้อมที่จะเทลงแม่พิมพ์แล้วนะคะ All the way down.
เอาล่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการดีไซน์นะ ขวัญก็จะเอา ดอกลาเวนเดอร์โรยตรงด้านหน้าสบู่เนาะ แต่ก่อนที่จะโรยขวัญก็จะมา ดีไซน์ตรงด้านหน้าสบู่ให้มันสวยงามนิดนึงนะคะ สีออกมาสวยเลย สีสวยถูกใจมากเป็นสีลาเวนเดอร์ค่ะทุกคน กลิ่นหอมหอม You did a good job, Bob.
Oh, thank you. You do too. You do.
Yeah, สวยสวย
More, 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 more.
โอเค ก็ขวัญก็จะเอาดอกลาเวนเดอร์โรยลงไปด้านหน้าสบู่เนาะ นี่นะจะเป็นดอกลาเวนเดอร์นะ เราก็จะโรยลงไปนะคะ เพิ่มความหอมให้กับสบู่ค่ะ ดอกลาเวนเดอร์แห้งนะ โรยลงไปบนหน้าสบู่ลูกค้าชอบมาก นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะ พอโรยดอกไม้เสร็จนะ ขวัญก็จะเอาพลาสติกใส่แรป แม่พิมพ์ไว้แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเอาผ้าห่มคลุมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสองวันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า สบู่ สูตรวีแกนนี้ต้องทิ้งไว้สักสองวันมันถึงจะแห้งดีเนาะ เพราะว่าน้ำมันมันที่ทำน้ำมันจากพืชนี่มันจะแห้งช้ากว่า เอ่อน้ำมันที่เราทำจากไขมันสัตว์นะคะ อืม โอเคละ เดี๋ยวใส่ดอกไม้ให้หมด หอมมาก ดอกลาเวนเดอร์แห้งหอมมาก เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาพลาสติกใส่มา wrap เนาะ แล้วก็คลุมด้วยผ้าห่มเนาะ เอาล่ะทุกคนต่อจากนั้นเราก็จะ คลุมด้วยผ้าห่มเนาะ แป๊บหนึ่ง ขวัญก็จะคลุมกับผ้าห่มไว้แล้วก็ ทิ้งไว้สองวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมา เอาออกจากแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ตัดสบู่นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้ในการทำเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนที่ขวัญเอาสบู่ออกจากแม่พิมพ์แล้วก็ตัดสบู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบ๊อบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bye bye.
<laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วย
Thank you for watching.
บ๊ายบายจ้า thank you for watching เดี๋ยวจะเอาเอาผ้าเอาสบู่ไปเก็บแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ